โครงการชวนชื่นทาวน์แก้วอินทร์บางใหญ่ เปิด presale ขายพรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์บ้านเดี่ยว ในราคาเริ่มต้นเพียง สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ รวมมูลค่ากว่า สามแสน บาท ทั้งอินเทอร์เน็ต เอ ไอ เอส Fiber Optic หนึ่ง ปี ฟรีค่าส่วนกลาง สาม ปี ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ ฟรีสัญญาณกันขโมย ฟรีปั๊มน้ำถังเก็บน้ำ โครงการชวนชื่นทาวน์แก้วอินทร์บางใหญ่ ตั้งอยู่ในซอยแก้วอินทร์ ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกเพียง สอง กิโลเมตรกว่าเท่านั้น สำหรับซอยแก้วอินทร์ถือเป็นซอยที่ใกล้สามแยกบางใหญ่มาก โดยจากปากซอยขับรถมาเพียง ห้า นาทีก็ถึงสามแยกบางใหญ่ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีรถไฟฟ้าตลาดบางใหญ่ นอกจากนั้นบางใหญ่ยังเป็นศูนย์กลางความเจริญของย่านนี้ ที่รวมไปด้วยห้างใหญ่ๆมากมาย ทั้ง Central Westgate Big C Home Pro Index Mall นอกจากความสะดวกในเรื่องของรถไฟฟ้าแล้ว โครงการยังสามารถใช้ทางด่วนศรีรัชกาญจนาภิเษกและถนนเส้นหลักเชื่อมต่อเข้าศูนย์กลางเมืองได้โดยสะดวกถึง สี่ เส้น คือ วงแหวนกาญจนาภิเษก ถนนราชพฤกษ์ ถนนนครอินทร์ และถนนรัตนาธิเบศร์ ชวนชื่นทาวน์แก้วอินทร์บางใหญ่ พัฒนาโดยบริษัทมั่นคงเคหการจำกัดมหาชน เป็นโครงการทาวน์โฮมหลังใหญ่ สอง ชั้น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร พัฒนาบนที่ดิน ยี่สิบเจ็ด ไร่กว่า มีจำนวนยูนิต สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ยูนิต โครงการถูกออกแบบในสไตล์ Modern ร่วมสมัย ที่เน้นความโปร่งโล่ง ด้วยช่องแสงกระจกขนาดใหญ่ และเส้นสายสีสันที่ทันสมัยแบบ Modern ในส่วนของตัวทาวน์โฮม ยังเน้นการมีพื้นที่ใช้สอยที่เหนือกว่าบ้านเดี่ยวขนาดกลาง ด้วยพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร โครงการมีแบบของทาวน์โฮมให้เลือกแบบเดียวคือ T-Space มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ลงในที่ดินขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวา สำหรับแนวคิดการพัฒนาโครงการ เน้นการเป็นพรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์บ้านเดี่ยว ด้วยการออกแบบเพิ่มฟังก์ชันพิเศษ อาทิ ห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอน ห้องทำงาน และการออกแบบห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวตามมาตรฐานบ้านเดี่ยว สำหรับสวนสาธารณะส่วนกลาง โครงการจัดให้อยู่ในโซนด้านหน้าของโครงการ โดยออกแบบเป็นสวนร่มรื่น ด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่พิเศษ สไตล์รีสอร์ทพักตากอากาศ คลับเฮาส์ สระว่ายน้ำและฟิตเนส ไว้บริการให้กับลูกบ้าน การดูแลรักษาความปลอดภัยแบบ Triple Security System จากด้านหน้าโครงการจะมีซุ้มประตูใหญ่หรูหราแบบมาตรฐานบ้านเดี่ยวเกรดดีที่สกรีนการเข้าออกแบบ สอง ชั้น ส่วนการควบคุมการเข้าออก โครงการใช้ระบบประตูล็อก สอง ชั้น ผ่านเข้าออกด้วยระบบ Easy Pass การดูแลความปลอดภัยด้วยเจ้าหน้าที่รปภ.
กล้อง ซี ซี ที วี ตรวจตราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสัญญาณการขโมยระบบ magnetic กับระบบ Motion Sensor ตรวจจับจากความเคลื่อนไหว สำหรับภายในบ้าน ชั้นล่าง โปร่งโล่ง และสว่างด้วยช่องแสงของประตูกระจกใหญ่ด้านหน้าและด้านหลัง ด้วยหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร ตัวบ้านมีความลึกพิเศษ ความสูงของพื้นจรดฝ้า สองจุดแปด เมตร และมีหนึ่งห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง ทำให้บ้านมีฟังก์ชันเหนือกว่าบ้านเดี่ยวขนาดเล็ก สำหรับชั้น สอง จะมีห้องนอน สาม ห้อง โดยห้องนอน master จะเป็นห้องนอนแบบ Suite Master Bedroom ครบประโยชน์ใช้สอย ทั้งพักผ่อน Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว ในส่วนของสเปควัสดุก็จัดเต็มมาแบบบ้านหรู เพราะนอกจากบ้านจะติดตั้งสัญญาณการขโมยแล้ว วัสดุเช่น วงกลบประตูหน้าต่าง ยังเป็น ยู พี วี ซี บานใหญ่ ซึ่งจะแข็งแรงและทนทานกว่าวงกลบอลูมิเนียมของทาวน์โฮมทั่วไปอย่างมาก อีกทั้งบ้านยังถูกติดตั้งไฟเบอร์ออปติก เพื่อตอบโจทย์ชีวิตแบบ Smart Life ของกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่อีกด้วย สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดโครงการได้ที่ หนึ่งหกสองสอง หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช